มึงทำปลาตกมึงไปตกปลามาให้เลยนะ โอเคได้ แค่นี้ไม่ต้องแหกปากก็ได้มั้ง เออ เดี๋ยวจะตกปลาให้ มีถุงเท้ากับหนอน เอาละเพื่อความเกรียน เอาถุงเท้าไปตกปลาดีกว่า <laughs> รับรองว่าปลาจะต้องกินเยอะแน่ๆ อืมอุ้ยอุ้ยมันต่อแล้วมันต่อแล้วอุ้ยได้แล้วปลาไหนเนี่ยโอ้อ้าวชิบหายแล้วปลาตบหน้า <laughs> ตรงไหนปลาตะโกดนะเนี่ย มาอีลิง ขอยืมที่ตกเบ็ดอีกรอบหนึ่ง รอบนี้ฉันไม่พลาดแน่ ไม่ต้องกลัวไอ้ลิงจ๋อ อืม มา นั่ง นั่งให้เป็นท่า เอาหนอนหยิบมาเลยนี่ โอ้โห แล้วดูหนอนทำหน้าสิ เอาสวัสดีหนอน เอาล่ะ ขอยืมเป็นเหยื่อหน่อย อืมเอาเฮ้ย มัน มันกินแล้ว โอ้โห มันลากไปไกลมาก มันลากไปแรงมาก โอ้โห นี่ปลาอะไรวะเนี่ยลากกูมาขนาดนี้ เออ สวัสดี นี่มันมีปลาสองตัว เอาอะไรเดียวเนี่ย อืม อ่ะ ไอตัวสีแดง ช่วยหน่อยดิ ช่วยหน่อย มึงพูดจาไม่ดีหรอฮะ มึงพูดจาไม่ดีกูงับหัวแม่งเลย <laughs> โอ้ยปลามันโหดขนาดนี้วะเนี่ย